สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะใคร่ครวญพระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่4ข้อ16ถึง17นะคะ ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียงเรียกของเทพบดีและด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และคนทั้งปวงในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น และจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ อย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับพระองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ ขอบคุณพระเจ้า ภาพที่อาจารย์เปาโลบรรยายในฉากนี้เราตื่นตาตื่นใจพร้อมที่จะร่วมเข้าฉากกับพระเยซูในวันนั้นหรือยัง เมื่ออ่านพระคัมภีร์ข้อนี้คราวใดข้าพเจ้ารู้สึกตื่นตาตื่นใจเหมือนกับจะได้เข้าฉากสำคัญกับพระเยซูในวันนั้น และแอบคิดเสมอว่าเราจะเป็นกลุ่มไหน กลุ่มที่ตายแล้วเป็นขึ้นมา หรือเราจะเป็นอยู่และถูกรับขึ้นไป คงตื่นเต้นน่าดูทีเดียว ภาพที่อาจารย์เปาโลบรรยายไว้ใกล้เคียงกับภาพในพระธรรมวิวรณ์แต่เบากว่า เพราะเรายังไม่เห็นภาพการต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณเช่นในวิวรณ์ แต่ความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยคือเราจะได้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ ไม่ว่าเราจะเป็นกลุ่มที่ตายแล้วเป็นขึ้นหรือจะถูกรับขึ้นไปยังเป็นอยู่และถูกรับขึ้นไป ข้าพเจ้าเคยแอบคิดว่า หากเราไม่อยู่ในสองกลุ่มนี้เราจะเสียใจเพียงใด เราจะสามารถสมัครเข้ากลุ่มทันหรือไม่ ข้อนี้น่าตกใจมาก เพราะพระคัมภีร์หลายเล่มเปิดเผยว่าเมื่อพระเยซูเสด็จมานั้นจะมาชนิดสายฟ้าแลบ มาด้วยเสียงรับสั่ง มาด้วยเสียงแตรที่ดัง จึงไม่อยากคิดต่อว่าจะสมัครเข้ากลุ่มได้ทัน ฉะนั้นเมื่ออ่านพบพระคัมภีร์ข้อนี้นอกจากจะตื่นเต้นกับการเข้าฉากสำคัญแล้ว จึงอยากเชิญชวนให้เราทั้งหลายตื่นเต้นกับการลุ้นสมัครเข้ากลุ่มของบรรดาคนที่เรารักอีกหลายคนที่ยังรีรอไม่สนใจที่จะรู้จักกับพระเยซูหรือต้อนรับพระเยซูด้วย ตื่นเต้นที่จะบอกเขาเหล่านั้นว่า หากเขาไม่รีบหันกลับมาหาพระองค์ เขาจะพลาดโอกาสในการเข้าฉากใหญ่ในวันนั้นก็เป็นได้ ขอพระเจ้าช่วยให้เราทุกคนสามารถที่จะเชิญชวนตัวละครที่ชอบธรรมทั้งหลายมาร่วมเข้าฉากสำคัญในวันนั้นด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน